น้ำมันเนี่ยเรียกว่าเป็นสินทรัพย์ที่มันไม่น่าลงทุน เพราะวันนี้อำนาจในการควบคุมน้ำมันเนี่ยมันอยู่สหรัฐ หรือใครไม่ยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง ถ้าใครยังเชื่อว่าอำนาจอยู่ที่โอเปกเนี่ยต้องไปเปลี่ยนตำราอ่านนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แล้วครับ
ถ้าตะวันออกกลางวุ่นวายสับสนเนี่ยมันจะไปกระทบกับ supply ของน้ำมันในระบบ แล้วก็ทำให้ราคาน้ำมัน shoot ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่หมู
ถ้ามันเกิดตะวันออกกลางมีปัญหา ผมว่าน้ำมันก็จะ
มันจะไม่ได้ถึงขั้นว่าน้ำมันจะถดถอยลงไป หกสิบ ห้าสิบ นะคะ หรือว่าเคยเห็น paper ของบาง House forecast ระดับประมาณ สามสิบ ต้นๆนะคะ แต่ว่าอันนี้คืออีกประมาณปี สอง ปีข้างหน้า กับฉากของทองคำเราเห็นแล้วนะคะ อนาคตสุขสกาวาวแสงนะคะ เป้าหมายอีกไกล ความเสี่ยงดูแล้วหลายๆมิติมันก็ยังไม่ได้เห็นชัดเจนมากนักนะคะ กลายเป็นปัจจัยที่สนับสนุนทองคำด้วยซ้ำ แต่ตัดภาพมาดูน้ำมันนะคะ ที่อยากจะชวนพี่หมูคุยแล้วก็ฟังไอเดียพี่หมูเหมือนกันนะคะ จริงๆพี่หมูเนี่ย เท่าที่เราเคยคุยกันนะคะ ค่อนข้างจะ bearish น้ำมันนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็น ประเด็นเรื่องของดีมานนะคะ ความต้องการก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันชะลอนะคะ ยิ่งมีความเสี่ยงเรื่องของ recession ก็อาจจะยิ่งทำให้ความต้องการชะลอนะคะ แต่ว่าสั้นๆที่ราคาน้ำมันกระตุกขึ้นมาเนี่ย เข้าใจว่ามีความเสี่ยงเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะคะ ที่พูดถึงการโจมตีในตะวันออกกลาง อิสราเอลฉีกข้อตกลงหยุดยิงนะคะ แล้วก็โจมตีกาซา อเมริกาก็โจมตีฮูตี้ แล้วก็ดูส่งสัญญาณขู่ไปถึงอิหร่านด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เกิดมุมมองว่าเอหรือว่าถ้าตะวันออกกลางวุ่นวายสับสนเนี่ย มันจะไปกระทบกับ supply ของน้ำมันในระบบ แล้วก็ทำให้ราคาน้ำมัน shoot ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่หมู
ผมว่ามีความเป็นไปได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมันเป็นความเสี่ยงเรื่องของตะวันออกกลาง คือจริงๆต้องบอกว่าวันนี้โลก โดยเฉพาะสหรัฐ ยุโรป ไม่ค่อยสนใจ หรือให้น้ำหนักกับตะวันออกกลางต่อไป ถูกไหมครับ ทุกวันนี้เห็นชัดเจนมากเลย ไม่งั้นอิสราเอลอยู่ดีๆจะบุกอะฮะ น้องกีฬาคิดว่าอิสราเอลจะไม่ได้ไฟเขียวจากสหรัฐไหม ไม่มีทางหรอกครับ ถ้าไม่ได้ ใช่ไหมเขาไม่กล้าฝ่าไฟแดงหรอกครับ <laughs> ดังนั้นเนี่ยมันมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือทำไมทำไมสหรัฐถึงกล้าให้อิสราเอลทำแบบนี้ดีกว่า ก็นั่นก็หมายความว่าสหรัฐไม่ได้แคร์มากเลย กับ supply ในในตะวันออกกลาง ที่จริงๆมันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้ที่มันลงเนี่ยมันมีเหตุผลสองสามเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่ง คือเพราะ โอเปก Plus เนี่ยดันไปเป็น plus รอบนี้ ผมชอบไปเรียกเป็น minus ใช่ไหมรอบนี้มัน plus จริงฮะ คือคือไม่ยอมลดกำลังการผลิตเท่าไหร่ถูกไหมฮะพอเอาเท่านั้นแหละเอ็นแมงเกน้ำมันในลงมาอยู่
รอบนี้
low end เลย
ค่ะ
คือปกติเนี่ยผมยังเชื่อว่าเขาจะต้องลดน้ำมันก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบกว่าแปดสิบแค่นี้แหละครับ แต่พอเขาบอกว่าเขาจะเพิ่มการผลิตเอาเท่านั้นแหละ น้ำมันร่วงลงมาอยู่เจ็ดสิบหกสิบแปดเลยใช่ไหมฮะแล้วก็จะไต่อยู่ประมาณนี้เราพูดถึงเบรนท์ก่อนแล้วกันนะครับ คราวนี้ถ้ามันเกิดตะวันออกกลางมีปัญหากระทบใครก็ได้หรือความเสี่ยงไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ผมว่าน้ำมันก็จะยืนขึ้นไปเจ็ดสิบกว่าเหรียญได้ แต่ก็คงไม่ถึงแปดสิบอาจจะขึ้นไปได้นิดหน่อย นั่นหมายความว่ามันก็จะเป็นตัวชะลอผลกระทบของ demand ที่ลดลงถูกไหมฮะนี่ demand ลดนี่มันคือไม่ดีน้ำมันก็จะลงเนาะแต่ปีนี้โชคดีอย่างหนึ่งว่าสหรัฐเนี่ยไม่ได้เติบโตการผลิตน้ำมันมากเท่ากับ สามสี่ ปีที่ผ่านมา สามสี่ ปีที่ผ่านมาเขาโตปีละล้านกว่าบาร์เรลปีนี้อาจจะไม่ถึงล้าน
ค่ะ
คือยังโตครับ แต่ไม่ไม่ไม่ได้เยอะเท่าล้านหนึ่งปีก่อนๆนะล้านกว่าล้านกว่าตลอดเลยล้านกว่านี่ใช่ไหมครับว่ารวมทั้งหมดเนี่ยพอๆกับที่โอเปกบอกลดลดนั่นแหละครับ ทั้งหมดแหละทุกปีสหรัฐก็บวกเข้ามาปีละปีละต้องเรียกว่าอะไรครับ ปีละหนึ่งกาตาร์อะไรอะไรประมาณนั้นนะหนึ่งหนึ่งบาเรลอะไรอย่างนั้นนะฮะปีละล้านกว่าเนี่ยก็ถูกไหมฮะมันก็เหมือนนั่นหนึ่งบาเรลน่ะคือคือมันเยอะขนาดนั้นนะครับ
ทั้งประเทศ บาเรนได้เลยค่ะ
โอ้มันมันเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยสหรัฐหนึ่งอ่ะเราเราเรียงแล้วกันนะปัจจัยหนึ่งหนึ่งสหรัฐโตน้อยหน่อย อ่าสักครึ่งหนึ่งที่มันเคยก็จริงๆอ่ะน้ำมันมันควรจะขึ้น แต่เผอิญว่า demand มันไม่ไม่ดี แล้วสหรัฐอาจจะเข้า recession ก็ได้ ผมว่ามีความเป็นไปได้สูง ผมก็ยังมั่นใจอยู่นะว่าเดี๋ยวเฟดจะต้องลงดอกเบี้ยปลายปี ไม่ใช่ขึ้นนะครับเอ้ยโทษ ขึ้นดอกเบี้ยพูดผิดไม่ใช่ลง ผมพูดผิด เออเพราะว่าเงินเฟ้อมันมาไงครับ อ่ะสมมติแล้วกันนะน้องน้องกีตาร์มองอย่างนี้
อืม
วันนี้ถ้าเงินเฟ้อมา
ค่ะ
แต่เศรษฐกิจสหรัฐอ่อนตัว เฟดจะทำยังไงครับ ผมสมมุติเลยว่าเงินเฟ้อตอนนี้ สี่เปอร์เซ็นต์กว่า
ค่ะ
แล้วสหรัฐเศรษฐกิจเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าอ่ะคุณเป็นเฟดคุณจะทำยังไง คุณจะลดหรือคุณจะเพิ่ม
คือถ้าเงินเฟ้อสูงเนี่ยมันก็ควรจะเพิ่มแต่ดันเศรษฐกิจแย่นี่สิคะพี่หมู
เออ นั่นน่ะสิ แล้วคำถามคือเฟดจะให้น้ำหนักอะไรมากกว่ากัน แค่นั้นเลย
แต่ mandate mandate เขาคือเงินเฟ้อกับจ้างงานนะ
ถูกต้อง เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะอาจจะเกิด scenario ที่เงินเฟ้อสูง จ้างงานก็ใช้ได้ พอใช้ได้ เพราะทำเขาก็อาจจะไปไปดึงทำนู่นทำนี่เนี่ยมันคือการจ้างงานใช่ไหม
ค่ะ
เหมือน ที เอส เอ็ม ซี มาสร้างเนี่ยมีงานไหมครับอ่ามี อย่างเงี้ย คือมันมันมันจะกลายเป็นภาพเศรษฐกิจที่มันประหลาดประหลาดอ่ะ จ้างงานดีอ้าวแต่เงินเฟ้อก็จะสูงเพราะเพราะเหตุผลอื่นๆนะที่ไม่ที่เราคุยกันแล้ว อย่างเช่นภาษีขึ้นอะไรต่างๆ เนี่ย เสร็จแล้วเศรษฐกิจมันจะไม่แต่การเติบโตมันไม่ค่อยดีอ้าวอย่างเงี้ยเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ไม่ใช่ลงดอกเบี้ย แล้วขึ้นดอกเบี้ยเสร็จอ้าวแล้วดอลลาร์มันจะไปอยู่ตรงไหน เพราะการขึ้นดอกเบี้ยดอลลาร์แข็ง เศรษฐกิจอ่อนดอลลาร์อ่อนอ้าวแล้วมันไปทางไหน เห็นไหมฮะมันจะเกิด dilemma แล้วต่อจากนี้ไปอะ dilemma ก็คือทางสองแพร่งสามแพร่งแล้วเนาะว่าสหรัฐมันจะกลายเป็นอย่างนี้ แล้วมันจะไม่ใช่แบบภาพเหมือน homogeneous แล้วเอ้ยมันก็ดีมันก็ดีไปหมด อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ แย่ก็แย่ไปหมดก็ไม่ใช่อีก มันจะกลายเป็นแบบนี้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ดีคือ ถ้าสหรัฐน้ำมันแล้วกันนะครับสหรัฐลดการผลิตลง demand ลดลง มันจะออฟเซตกันในระดับหนึ่ง แต่มันจะไม่อาจจะไม่ใช่ออฟเซตเป็นศูนย์นะ แล้วก็มี โอเปก ที่เพิ่มการผลิต อันนี้ก็จะเป็นกดน้ำมันถูกไหมครับอ่าสาม factor เนี่ย ถ้าเน็ตออกมาแล้วเนี่ย น้ำมันมันจะออกไปทางลดลงมากกว่าเพิ่มขึ้น ถูกไหมครับ อ่า แต่ว่าพอมีเหตุการณ์สมมุติแล้วกันนะครับ มีสงครามหรืออะไรก็ตามที่มันทำให้ประเทศในตะวันออกกลางอาจจะส่งออกมาไม่ได้ สมมติบางส่วน อันนี้ก็จะมาทำให้น้ำมันขึ้นอีกนิดนึง อ่า เพราะว่าเพราะว่าตัวที่มันเคยแบกรับการเติบโตของ demand โลกไว้ปีละล้านกว่าบาร์เรลเนี่ยคือสหรัฐ demand โตล้านกว่าสหรัฐก็โตล้านกว่า supply มันก็เจ้ากัน คนอื่นก็ไม่มีผล อันนี้ที่มันเกิดขึ้นมาหลายปีนะครับ แต่ปีนี้มันไม่ใช่ ยกเว้นว่า demand ตกลงมาเหลือสักแปดแสนหกแสนเติบโตนะครับ ซึ่งมันอาจจะยังไม่ไม่ถึงขนาดนั้นตอนนี้ อันนี้ก็แปลว่าสหรัฐจะไม่สามารถ offset demand ทั้งหมดที่โตได้ มันก็ต้องไปหาจากคนอื่นใช่ไหมครับ มันก็จะไปตรงตะวันออกกลางละอ่า อันนี้แหละคือประเด็นว่าพอเอาสี่ factor มาเรียงกันนะครับ ผมเดาเลยว่าน้ำมันเนี่ยจะเฉลี่ยประมาณเนี่ยอย่างเป็นไปได้ที่ Goldman Sachs อาจจะ หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด ประมาณเนี้ยแล้วเหวี่ยงตัวเนี่ยไม่น่าต่ำกว่า หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ไปจนถึง เจ็ดสิบห้า มันจะอยู่แค่นี้ครับ ผมว่า band น่ะ band ของน้ำมันเนี่ย มันจะแคบลงด้วยซ้ำในอดีตอะ band มันกว้างมาก เสร็จแล้ว สองสาม ปีที่ผ่านมามันก็แคบลงเนาะมันก็เหลือประมาณสักเจ็ดสิบถึงแปดสิบกว่า มันก็เคยขึ้นไปแปดสิบห้าใช่ไหมครับ แต่ต่อจากนี้ไปเนี่ยมันจะแคบลงไปอีกครับ
ค่ะ อืม
มันจะแคบลงไปอีกมันช่องเขาเลยนะฮะทางเนี่ยช่องเขาที่จะโดนโจมตีได้ง่ายๆแบบนั้นในหนังจีนนะครับมังกรหยกนะฮะคือมันมันจะเป็นอย่างนั้นเลย แล้วมันก็ผมว่าเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเนี่ยจะกลายเป็น band บวกลบประมาณห้าเหรียญเจ็ดเหรียญเอง เพราะว่ามันจะมี สี่ห้า factor ที่มัน interplay กันนะครับ แล้วมันก็อาจจะมีอย่างอื่นเสริมเข้ามา เช่นว่างๆสหรัฐอาจจะลุกขึ้นมาบอกเออเดี๋ยวเราจะซื้อน้ำมันเข้า strategic reserve อ่าเดี๋ยวไปดูทุกอาทิตย์ก็จะประกาศ inventory ใช่ไหมไอ้พวกนี้มันจะมาผสมโรงเข้าไปทำให้น้ำมันมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยครับ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะน้ำมันก็อยู่ประมาณนี้ น้ำมันนี้ดีไหมดีครับ ดีเพราะอะไรครับ ดีกับทุกคนฮะ ดีหนึ่งนะครับ มันก็ทำให้ผู้ผลิตไม่แย่ มีข่าวเห็นไหมครับว่า ถ้าน้ำมันเนี่ยต่ำกว่าห้า ห้าสิบปุ๊บ shale oil มีปัญหา แต่ถ้ามันหกเจ็ดสิบ shale oil ก็ไม่มีปัญหาเจ็ดสิบสหรัฐไม่มีปัญหาละซาอุมีปัญหาไหม ก็ไม่มีปัญหา พอได้ ถูกไหมฮะ อยู่ได้ครับ รัสเซียมีปัญหาไหม ก็ไม่มีปัญหา ราคาดีพอเห็นไหม happy นะฮะนะฮะแพ็กเกจ happy นะฮะเสร็จแล้ว ราคาตรงนี้ดียังไงอีกครับ เงินเฟ้อก็ไม่ได้สูงมาก อย่างน้อยก็มาจากพลังงานไม่ได้สูงมาก ใช่ไหมครับ แต่มันจะไปสูงเรื่องอื่นนะ <laughs> จริงๆอเมริกาตอนนี้ที่ผมพูดว่าเงินเฟ้อมันจะสูงมันไม่ได้มาจากพลังงานเป็นหลักหรอกครับ มันมาจากอะไรครับ มาจากทรัมป์ครับ เป็นหลัก แต่มันมีปัจจัยหนึ่งที่ถ้าคนมองในเลขโลกลงทุนนะครับ ผมเคยพูดเหมือนกันว่าน้ำมันนะไม่น่าลงทุน ทองเนี่ยน่าลงทุนอยู่แล้ว แต่มีอีกตัวนึงก็น่าลงทุนครับ แก๊สครับ ตอนนี้แก๊สในอเมริกาเนี่ย ที่เราเห็น Henry Hub เนี่ยมันขึ้นจากสองเหรียญกว่ามาเป็นสี่เหรียญโอ้เยอะนะครับ ขึ้นนี่กี่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะสองเหรียญกว่ามาสี่เหรียญเนี่ย แต่ว่านะครับ ถ้าเราไปดู แอล เอ็น จี ซึ่งใช้แก๊สพวกนี้มามาเปลี่ยนรูป ถูกไหมครับ เปลี่ยนจากแก๊สมาเป็น liquid ของเหลว เราก็เปลี่ยนเรียกชื่อว่า liquefied natural gas ก็คือ แอล เอ็น จี นั่นแหละนะครับ แล้วก็ส่งออกไป ตอนนี้ แอล เอ็น จี ที่เขาขายกันเนี่ยเกินสิบเหรียญ ต้นทุนในการแปลงแก๊สมาเป็น liquid และส่งออกเนี่ย ไม่น่าเกินห้าเหรียญหรอก นั่นหมายความว่า ต้นทุนทั้งหมดอะสักเก้าเหรียญ ถ้าเขาขายเกินสิบเนี่ยเขาก็ยังกำไรเนาะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมสหรัฐเนี่ยโอ้โห เพิ่มการผลิต แอล เอ็น จี มหาศาลเลย แต่มันไม่ใช่มาแต่ แอล เอ็น จี นะครับ มันมาอย่างอื่นเต็มไปหมดเลย เช่น ก๊าซอีเทน อีเทนนี่เอาไปผลิตปิโตรครับ นี่คือทำไมโลกของอีโตตอนปิโตรตอนนี้มันถึงได้ ยิ่งกว่าซอมบี้นะฮะมันโอ้โหตายไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับ ผมว่าน้ำมันเนี่ย มันมันเป็นอะไรเรียกว่าเป็นสินทรัพย์ที่ บางผมนะ มันไม่น่าลงทุน อะไรที่มันอยู่กับที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเนี่ยเรียกว่าไม่ดีถูกไหมครับ มันไม่ดีนะ นะครับ มันต้องมีขาขึ้นหรือขาลงหรือแกว่งไปแกว่งมาแบบคริปโตอย่างเงี้ยเออมันโอเคใช่ไหมบิตคอยไอ้นี้มันไม่ใช่อ่ะครับ มันไม่แกว่งก็ไม่ค่อยแกว่งนะ มันก็เลย จริง ๆ ต้องบอกว่า มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นกึ่งกึ่ง defensive ยังไงก็ไม่รู้อะ อันนี้อันนี้พูดแล้วถ้าบางท่านอาจจะหัวเราะว่าเป็นไปได้แหละครับ น้ำมันเนี่ยนะ defensive
ก็จะ
แต่
ไม่แย่ใช่ไหมคะพี่หมู มันจะไม่ได้ถึงขั้นว่าน้ำมันจะถดถอยลงไป หกสิบ ห้าสิบ นะคะ หรือว่าเคยเห็น เอ่อ paper ของบางเฮาส์ โอ้โห forecast ระดับประมาณ สามสิบ ต้นๆนะคะ แต่ว่าอันนี้คืออีกประมาณปี สอง ปีข้างหน้านะ ค่ะ
อันนั้นก็พูดถึงราคาปตทหรือว่าเงินบาทหรือเปล่าครับสามสิบต้นๆ <laughs> คืออย่างนี้ครับ
ราคาน้ำมัน
ผมคิดว่ายาก ผมคิดว่ายากมากเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะวันนี้เรายังไม่ได้เจอภาพที่วิกฤตเศรษฐกิจโลก ไม่ใช่ มันไม่ได้เกิดพร้อมกันทั้งโลกไม่มี ยังไม่เกิดขนาดนั้น แต่ถ้าสหรัฐพังไปเหมือนศูนย์แปดอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่แน่ เป็นไปได้ แต่ถ้ายังไม่เทขนาดนั้นนะครับ ก็ยังไม่เห็น เพราะว่า พอ พอสมมุติมันลงแล้วกันอ่ะสมมติมันลงต่ำมาห้าสิบปุ๊บคุณเชื่อผมดิ เดี๋ยวสหรัฐเขาต้องทำอะไรก็ได้ให้มันขึ้น ง่ายๆเลยเขาทำง่ายมากเลย เช่น เขาลดการผลิต ไปบอกข้าง backstage เนาะบอกเฮ้ยเนี่ย you ลดผลิต จาก โตปีละล้านกว่า บอกว่าไม่โตแล้วปีนี้เป็นศูนย์เท่านั้นแหละครับ น้ำมันขึ้นเลย
อืม
หรือบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวเราจะซื้อเข้าเข้าคลัง strategic reserve เราเยอะๆแล้วโอ้น้ำมันก็ขึ้นแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมฮะว่ามันมันจะมีวิธี ที่สหรัฐเนี่ยสามารถที่จะ manipulate น้ำมันได้ระดับหนึ่ง ใช้คำว่าระดับหนึ่งแล้วกัน เพราะเขารู้ว่าอย่างทรัมป์เนี่ย ถ้าน้ำมันต่ำกว่า ห้าสิบอ้าวตายเลยอุตสาหกรรม shale oil shale gas เจ๊ง แล้วมันจะ work ไหมฮะ อันนี้ก็ตรงข้ามกับที่ทรัมป์ต้องการใช่ไหมอะทรัมป์ต้องการ America first prosperity ใช่ไหม คือจีนเขามี common prosperity ใช่ไหมสหรัฐเขามีอะไรครับ American prosperity คือ wealth ไม่ต้องเท่ากันก็ได้ครับ แต่ว่าให้มันรวยแล้วกัน อ่า นี่คืออเมริกาสไตล์อเมริกัน ดังนั้น ผมว่ายาก เพราะวันนี้อำนาจในการควบคุมน้ำมันเนี่ยมันอยู่สหรัฐ หรือใครไม่ยอมรับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง ถ้าใครยังเชื่อว่าอำนาจอยู่ที่โอเปกเนี่ย โอ้วันนี้ผมว่าต้องไปเปลี่ยนตำราอ่านนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แล้วครับ นะมันไม่ใช่แล้วครับ นะครับ ยกเว้นอย่างเดียวครับว่า โหไปถล่มอะไรที่อิหร่าน น้ำมันหายไป สามสี่ ล้าน อันนี้ผมสมมติเฉยๆนะ
ค่ะ
แต่แต่ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกครับ อิหร่านเนี่ย ถึงเขาไม่กินหมู แต่เขาก็ไม่ใช่หมู เพราะว่า เขามีผมเชื่อว่าเขามีนิวเคลียร์ไปถึงขั้นแบบใกล้ๆจะเป็นอาวุธนิวเคลียร์แล้วอะ แต่ขีปนาวุธอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดอะผมว่าไม่ง่ายหรอกครับที่สหรัฐจะไปล้มก็ง่ายๆอะ เชื่อผมเลยเพราะว่าเขาถูก sanction มาตั้งแต่ปีหนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบกว่านะครับเจ็ดสิบแถวนั้นนะโอ้โหลองคิดดูประเทศอะไรนะถูก sanction มาห้าหกสิบปี ยังอยู่ได้อะ แล้วอยู่ได้แบบไหนนี่ Amazing อะไรนี่นะครับผมเคยไปเที่ยวเนี่ย คนอิหร่านเนี่ยนะ เขาอาจจะไม่มีความเจริญแบบตะวันตกหมายความว่าอะไรครับไม่มีแมคโดนัลล์ไม่มีเนี่ยหรอฮะอย่างเงี้ยเรียกว่าความเจริญแบบตะวันตก นึกภาพออกใช่ไหมครับเหมือนประเทศที่แบบโอ้โหปูตานนะไม่มีความเจริญแบบตะวันตกอย่างเงี้ยฮะแต่มันจะเป็นความเจริญในสไตล์ของเขาอะ เพราะเขามีราคารายได้น้ำมันไง เพราะฉะนั้น คนของเขาก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรนะ ถ้าคุณไปดูจริงๆนะ อย่าไปดูข่าวหมดนะครับเดี๋ยวข่าวบอกว่าคนอิหร่านมีมีความทุกข์ไม่มีอะไรจะกินไม่จริงนะครับ มันไม่จริงหรอกครับ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าหนึ่งน้ำมันผมไม่เชื่อว่ามันไปมันไปหกสิบห้าสิบอันนี้ผมไม่เชื่ออันที่หนึ่ง เหมือนกับที่ผมไม่เชื่อว่าน้ำมันทองมันจะไม่ไปสามสี่พันมันอย่างไงล่ะครับ อันที่สองผมเชื่อว่าสหรัฐ
ค่ะ
มีอำนาจมากในมือ แล้ววันนี้นะถ้าบวกแคนาดากับเม็กซิโกเข้าไปนะซึ่งถามว่าสองคนนี้ ทางหนึ่งก็ขัดกับกันแต่สุดท้ายก็ต้องยอมเขาแหละเชื่อผมดิ แล้วน้ำมันของสหรัฐบวกกับแคนาดาบวกกับสหเม็กซิโกเนี่ยโอ้โห ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเกือบเกือบประมาณสามสิบล้านบาร์เรลอะ ก็คือประมาณเกือบหนึ่งในสามของโลกแล้วอะ เกือบเกือบเกือบจะเท่ากับโอเปกเลยนะ โอเปกเนี่ยสามสิบกว่าล้านนะครับ จริงๆอะถ้าคุณจะเรียกว่าโอเปกสองเนี่ย ก็ก็คือนี่แหละสามสามเจ้านี่แหละ รวมกันนี่ก็เป็นโอเปกแล้วอะ เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดว่ามันใหญ่ขนาดไหนครับแต่มันมันดีกว่าอีกตรงที่ว่ามันมีสามซาอุในหนึ่งสหรัฐสองซาอุในหนึ่งสหรัฐใช่ไหม ซาซาอุเนี่ยประมาณเก้าล้านสหรัฐนี่ยี่สิบเอ็ดล้านผลิต เพราะฉะนั้นซาอุนี่เล็กกว่าสหรัฐกี่เท่าอะครับ โอ้โหเยอะดังนั้นเนี่ยโลกของน้ำมันตอนนี้นะครับ มันเปลี่ยนบริบทไปหมดละหนึ่งผู้เล่น ที่เป็นผู้เล่นหลักกลายเป็นสหรัฐ ที่กลุ่มทั้ง demand ทั้งน้ำทั้ง supply ถูกไหมครับ สหรัฐนี่ใช้น้ำมันเยอะ แต่ไม่ได้นำเข้าเยอะแค่นั้นเองเพราะว่าผลิตเยอะ แต่ใช้เยอะอันนี้มันก็ยังเป็น
ค่ะ
power อยู่ใช่ไหม แล้วแถมไปมีแคนาดากับเม็กซิโก รวมเข้าไปอีกโอ้โห มันไม่ธรรมดานะครับ ดังนั้นเนี่ยโลกน้ำมันเนี่ย อย่าไปคาดหวังว่ามันจะพุ่งไปร้อย อย่าไปคาดหวังว่ามันจะลงไปสี่สิบ แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะไม่ ไม่ไปลงทุนกันในน้ำมันเท่าไหร่หรอกครับ ผมจะไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่า อาจจะไปลงทุนกองทุนที่เป็นเกี่ยวกับแก๊ส จะทองกับอะไรแบบนี้มากกว่าที่จะลงทุนน้ำมันครับพูดง่ายๆคือสินทรัพย์น้ำมันไม่ใช่สินทรัพย์ที่ผมเชื่อว่า จะให้ผลตอบแทนที่ดี ไม่ใช่ครับ
เคลียร์แล้วก็ชัดเจนนะคะมุมมองของพี่หมูกับโลกของน้ำมันทองคำนะคะแล้วก็แก๊สด้วยนะคะที่น่าจะเป็นทางเลือกในการลงทุนที่ดีกว่าน้ำมันด้วยซ้ำไปในปัจจุบันนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่หมูคะโอกาสหน้าเรียนเชิญมาให้ความรู้กับพวกเราอีกนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ